นี่ค่ะ เมื่อกี้ต่อจากคลิป เมื่อกี้นะคะ พึ่ง เก็บออกมาจากต้นเลย ถ้าว่าของจะอร่อยนะคะ ยืนยันเลยค่ะยายนิวยืนยันแล้วว่าถ้าของจะอร่อยของดีเนี่ยเก็บมาจากต้นมันจะกินได้ มันจะไม่มีคำว่า ต้องรอให้ลืมต้นก่อน รอนู่นรอนี่ก่อนนะคะ กินได้เลย สองรสชาติอันนี้คือ มีความเปรี้ยว หวานเนี่ยตามนะคะ อร่อย แล้วจะให้อร่อยจิ๊ดจ๊าดแซ่บซ่าเลยนะ เอาไปราดน้ำยำหรือไปทำส้มตำทำอะไรก็ได้ มันจะอร่อยส้มท่าข่อยเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่ชอบรสชาติจิ๊ดจ๊าดนะคะ แต่ถ้าว่าคนที่ชอบรสชาติที่ว่า หวานหวานนิ่มๆนวลนวลไปแบบ อะไรนะ กินเรื่อยๆ อันนี้ต้องเป็นขาวแตงกวานะคะ มีความแต่เขาจะมี รสชาติแค่คือความหวาน แต่หวานมีหวานหลายอย่างนะคะ หวานนิดหวานหน่อยแล้วแต่เลยผลไม้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไป <laughs> ชิมก่อน ว่าไอเนี่ยมันหวานเจี๊ยบมาก แต่ถ้าว่าเราดูแลเราเน้นคุณภาพได้เนี่ย เราจะรู้ว่า ของเราได้หวานประมาณนี้สำหรับผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ผลไม้แต่ละชนิดหวานไม่เหมือนกันนะคะ บางคนคาดหวัง มันต้องหวานเลยมันไม่ใช่ เพราะว่าบางทีเราซื้อ ผลไม้อื่นน่ะ ส้มเขียวหวานเงี้ย ถามว่า1 กิโลที่เราซื้ออะ รสชาติเป็นยังไง จืดก็มีเปรี้ยวก็มีต้นหนึ่งมันก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราอาศัยว่าส่วนใหญ่มันต้องรสชาติที่มันไปประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เลยเราเอาความที่เป็นส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยรับประกันเลยนะคะ